ออโต้อเวนิวเอสแพรวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถยนต์ระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกับการเปิดตัวของ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก รถตู้สุดหรูที่ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสะดวกสบายและความหรูหราเหนือระดับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินทางพร้อมครอบครัวหรือใช้เป็นรถสำหรับผู้บริหาร Alphard รุ่นใหม่นี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการด้วยดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่มีความสง่างามยิ่งขึ้น ด้านหน้ารถใช้กระจังขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกภูมิฐาน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและแข็งแรง ไฟหน้าเลดที่ปรับรูปแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและส่องสว่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านข้างรถมีเส้นโค้งที่เน้นความหรูหรา พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ ส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมไฟท้ายแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ Alphard สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดเพราะถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสัมผัสถึงความสบายระดับ First Class เบาะนั่งปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่งพร้อมระบบนวดและระบบระบายอากาศ วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งเป็นเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือวัสดุไม้คุณภาพสูง ระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในที่สามารถปรับโทนสีได้ตามต้องการ ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ระบบความบันเทิงก็มาครบครันด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพงรอบคันคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัดราวกับอยู่ในห้องคอนเสิร์ต ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสามารถเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมกับตัวเองได้อย่างอิสระ ในด้านสมรรถนะการขับเคลื่อน Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทั้งในเรื่องของกำลังและความประหยัดน้ำมัน มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ไฮบริดที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวล ระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ให้ความมั่นคงและนั่งสบายแม้บนเส้นทางขรุขระ เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Alphard สองพันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาและระบบจอดรถอัตโนมัติที่ทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Alphard เป็นที่ชื่นชอบคือการจัดวางพื้นที่ภายในที่ยืดหยุ่น เบาะแถวสองแบบ วี ไอ พี กัปตันซีทที่สามารถปรับเอนได้อย่างอิสระพร้อมที่วางขาและโต๊ะเล็กเพื่ออำนวยความสะดวก ส่วนเบาะแถวสามก็สามารถปรับพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างกว้างขวาง ทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ดีไซน์ของ Alphard สองพันยี่สิบหก เน้นความหรูหราแต่ยังแฝงด้วยความสปอร์ตเล็กน้อยเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความพรีเมียมพร้อมความทันสมัย ระบบกันเสียงภายในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบและเหมาะกับการพักผ่อนในทุกการเดินทาง สำหรับตลาดประเทศไทย Toyota Alphard ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้บริหารและครอบครัวที่มองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งด้านภาพลักษณ์และการใช้งานจริง รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้จึงเป็นที่จับตามองอย่างมาก เพราะนอกจากการดีไซน์ที่หรูหราแล้ว ยังมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่ารุ่นก่อนและพร้อมจะยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถยนต์พรีเมียม เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Odyssey หรือ Nissan Elgrand จะเห็นได้ว่า Alphard มีจุดแข็งในเรื่องของความหรูหราและฟีเจอร์ที่ครบครันมากกว่า อีกทั้งยังมีชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในตลาด ทำให้ยังคงเป็นตัวเลือกแรกสำหรับใครที่มองหารถตู้หรูระดับสูง สุดท้ายนี้ Toyota Alphard สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบายเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่น่าประทับใจเรียกได้ว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งในแง่การใช้งานจริงและภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ ใครที่กำลังมองหารถตู้หรูสำหรับครอบครัวหรือการใช้งานในระดับผู้บริหาร Alphard รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Avenue S Pair เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและข่าวสารในวงการยานยนต์ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตตลอดเวลา